ไปต่อกันที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ เดือนตุลาคมปีที่แล้วหลายพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตประสบปัญหาอุทกภัยส่งผลกระทบต่อทรัพย์สินของประชาชน และส่วนราชการหลายภาคส่วน ได้เร่งฟื้นฟูจนนำมาซึ่งการถอดบทเรียน และการวางแนวทางในการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติ ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
จากสถานการณ์ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในช่วงเดือนตุลาคมปี 2565 ที่ผ่านมาก่อให้เกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติอุทกภัยและดินสไลด์ในหลายพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ต โดยเฉพาะพื้นที่เศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ รวมถึงทรัพย์สินของทางราชการ เช่นน้ำท่วมขังบ้านเรือนประชาชน ดินสไลด์ ถนนชำรุดเสียหาย ทำให้หลายหน่วยงานบูรณาการการทำงานอย่างเร่งด่วน เพื่อแก้ไขปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งไม่ให้ส่งผลกระทบด้านการท่องเที่ยวอย่างยาวนาน จากความเสียหายที่เกิดขึ้นได้มีการประชุมการถอดบทเรียนและวางแนวทางแก้ไขปัญหาภัยพิบัติ อุทกภัยและดินสไลด์แบบบูรณาการนำไปสู่การทบทวนจัดทำแผนป้องกันภัยพิบัติ พร้อมรองรับภัยพิบัติต่างๆที่อาจเกิดขึ้น ทั้งการให้ความรู้แก่ประชาชน นักเรียน นักศึกษา และการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับภัยพิบัติทั้งที่ผ่านมาและในอนาคต
ผมก็เริ่มจะเปลี่ยนแนวคิดว่าจะต้องซื้อเครื่องไม้เครื่องมือในเรื่องของเครื่องดูดน้ำในเรื่องของปั๊มน้ำในเรื่องของท่อหรือเรื่องของถุงทรายกระสอบทราย เราจะต้องมีทุกอย่างที่เตรียมไว้พอสมควรที่จะแก้ปัญหาในเบื้องต้นได้ หน้าที่ผมก็คือว่าต้องพยุงหรือทำยังไงก็ได้ให้เทศบาลในพื้นที่ที่ผมดูแลอยู่เนี่ย ปลอดภัยและผมมั่นใจว่าผมทำได้
ขณะเดียวกันมาตรการด้านการเยียวยาผู้ประสบอุทกภัย ทางจังหวัดอนุมัติงบเร่งด่วนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบสาธารณภัยและครอบครัวนำเงินไปซ่อมแซมของใช้ในบ้านที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม โดยใช้เงินทดรองราชการตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดรองราชการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พุทธศักราช 2562
ขอบคุณรัฐบาลที่ว่าให้ความช่วยเหลือ เพราะว่า เงินนี้เยียวยานี่ จะไปซ่อมที่ว่าน้ำท่วมในบ้านทั้งหมด น้ำท่วมในบ้านทั้งหมด จะเป็นห้องนาห้องนอนห้องไรกันแล้วแต่
เอาไปทำประตู เสาบ้าน กับหน้าผาไม่รู้จะพอไหม
ดีใจมากแบบว่าเขาให้ตังค์ไปซ่อมอุปกรณ์โน่นนี่นั่นในบ้านเราปะเนี่ยรู้สึกดีใจไหมครับ
ดีใจ อันนี้มาด้วยความจนนั่นมาไม่หลอดนั่นแต่มาด้วยความจน ถ้าอย่างต่างจะไม่มาเอา เก็บไว้ล่วง
คุณมาค่ะที่ช่วยเหลือประชาชนในหมู่หก คนที่ว่า ประสบอุทกภัยถือว่าน้ำท่วม ดีใจมากๆที่เงินช่วยเหลือนี่โอเคโอเคค่ะ ดีใจดีใจเขาช่วย
ขณะที่การแก้ไขปัญหาระยะยาวได้มีการวางท่อระบายน้ำลงสู่คลองบางใหญ่บริเวณห้างสรรพสินค้าโลตัสตำบลรัศดาและการวางท่อระบายน้ำผ่านมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตบริเวณถนนประชาสามัคคีของเทศบาลตำบลรัศดาซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินโครงการนอกจากนี้ในปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ของทางจังหวัดมีโครงการก่อสร้างผนังกั้นน้ำที่ใช้งบประมาณก่อสร้างประมาณ 59 ล้านบาทเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่เศรษฐกิจของภูเก็ตอย่างยั่งยืนต่อไป
และตอนนี้ผมก็จะตัดเนี่ยกำลังที่เซ็นสัญญาอยู่ก็คือตัดน้ำจากวราดีบายพาสที่มาจากบายพาส หมู่บ้านวรานีพอนึกออกไหมตัดจากน้ำจากวราดีบายพาสเนี่ยไม่ให้เข้าไปในเมืองก็ตัดตรงมาที่ถนนประชาสามัคคีแล้วก็วิ่งผ่านไปทาง ลงที่พยายามลงไปทางเกาะแก้วให้มากที่สุดนะครับหรือไม่ก็ยกถนนไอ้ประชาอุทิศที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยยกขึ้นมาแล้วพยายามผันน้ำออกไปทางด้านอื่นเหมือนกันก็พยายามที่จะไม่ให้เข้าเมืองเราก็รู้ว่าเมืองเข้าไปเขาก็กระทบต่อเรื่องไอ้ภาคเศรษฐกิจที่มันเป็นเมืองของมันเป็นเมืองค้าขายแต่รัศดาก็เมืองเป็นเมืองค้าขายเหมือนกันบางทีเราอาจต้องยอมเสียค่าจ่ายเยอะหน่อยไปไกลหน่อยเพื่อที่จะตักน้ำอย่าให้ไปเข้าในเขตเศรษฐกิจ เราต้องพยายามทำอยู่
ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต